ยกระดับยานยนต์ให้สูงขึ้น ด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากสหรัฐอเมริกาที่ถูกผลิตแล้วเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย MAC BAT แบตเตอรี่ของโลกยุคใหม่ พลังงานเต็มกำลังจาก Supercapacitor ที่ให้ไฟได้แรงกว่า เสริมประสิทธิภาพด้วย Graphene Technology ช่วยให้ประสิทธิภาพเครื่องยนต์ดีขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้น สามถึงแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักเบาลง ห้าถึงสิบ เท่า อายุการใช้งานยาวนานกว่า สี่ถึงสิบ ปี มีความปลอดภัย ไม่ต้องกังวลว่าจะระเบิดหรือไฟไหม้ พลังงานสะอาดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นี่ไม่ใช่แบตเตอรี่ทางเลือก แต่เป็นทางแรกเมื่อคุณนึกถึงแบตเตอรี่